เรื่องเล่ารอบกองไฟ ประสบการณ์อาถรรพ์แห่งพงไพร ส่งคุณหลอนก่อนเข้านอน เมื่อร่างนั้นหลับไหลไปแล้ว มันก็คืนกลับกลายเป็นเสือสมิง เปียกไม่รอช้าคว้าเอามีดสปาต้าออกมาจากกระเป๋า แล้วมุ่งตรงไปที่มันหมายจะปลิดชีพ ยะ ชัยชนร้องออกมาใช้ความพยายามอย่างมากในการส่งเสียง มีดทำอะไรมันไม่ได้หรอก มีแต่จะไปปลุกให้มันฟื้นขึ้นมาเปล่าๆเมื่อรู้เช่นนั้นเปียกแสดงสีหน้าเสียดายเก็บมีดเข้ากระเป๋าแล้ววิ่งเข้าไปดูอาการของลูกพี่ เป็นยังไงบ้างเป็นอะไรมากไหม ชัยชนถุยน้ำลายผสมเลือดลงที่พื้นก่อนจะยันร่างตัวเองให้ลุกขึ้นมา ถามมาได้นะมึงโดนไปตั้งขนาดนั้น สบายดีมั้ง เปียกยิ้มออกมา ปากยังดีอยู่แบบนี้แสดงว่าไม่เป็นอะไรมาก ชัยชนจ้องสบตาลูกน้อง มึงนี่จริงๆเลยนะ มีลูกดอกยาสลบก็ไม่บอก ทำไมไม่เอาออกมาใช้แต่แรก ก็ฉันเพิ่งนึกได้นี่ เฮ้อถ้ามันจะฆ่ากูกูคงตายไปนานแล้ว ว่าแล้วก็หันมองไปยังอีกสองร่างที่นอนอยู่บนพื้น เออพวกนั้นเป็นยังไงบ้างวะ ทั้งสองคนยันร่างของตัวเองขึ้นมาสีหน้านั้นบ่งบอกว่าความรู้สึกเจ็บปวดแล่นเข้าไปทั่วร่าง ไกรเลิศหันไปถามรุ่นน้องว่า ไอ้รง มึงเอาไอ้นั่นมาหรือเปล่า เอามาสิพี่ ว่าแล้วไตรรงก็ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าหยิบเอาแท่งสีขาวที่มีลักษณะคล้ายเข็มฉีดยาขึ้นมา ไกรเลิศและไตรรงแบ่งกันคนละเข็มจากนั้นก็นำมันไปฉีดเข้าที่บริเวณหน้าแข้ง โอ๊ย ชัยชนกับเปียกหันมองหน้านั้น พวกเขาทำบ้าอะไรกันวะ ไกรเลิศหันไปว่า คุณเอาสักเข็มไหม นายพรานสายหน้า ไม่เป็นไรหรอกว่าแล้วก็ล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบเอาวัตถุสีดำที่มีขนาดเท่าลูกแก้วขึ้นมา แล้วส่งมันเข้าไปในปากตอนที่กลืนสิ่งนั้นลงคอนายพรานหลับตาปีสีหน้านั้นแสดงออกถึงความขม เมื่อเห็นเช่นนั้นสองนายทหารก็ขมวดคิ้ว คุณกินอะไรเข้าไปนะ ชัยชนลืมตาขึ้นมา คุณอยากกินสักลูกไหม เออไม่เป็นไร หลังจากนั้นทุกคนก็ประคองร่างของตัวเองให้ลุกยืนขึ้นมา จากนั้นก็ช่วยประคับประคองกันเดินต่อไปข้างหน้า ระหว่างนั้นชัยชนเหลือบมองไปยังร่างเสือโคร่งที่นอนสลบอยู่บนพื้น ไม่รู้ว่าไอ้พวกสมิงที่เหลือมันอยู่ไหนแต่ดูๆแล้วไอ้สมิงตัวนั้นน่าจะฟื้นในอีกไม่นาน ถ้างั้น พวกเรารีบไปกันเถอะ ไกรเลิศว่า ชัยชนล้วงมือเข้ากระเป๋าคว้าเอาแผนที่ขึ้นมา ในนี้บอกว่า อีกไม่ถึงกิโล เราก็จะถึงที่พักแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นทั้งสี่คนก็ไม่รอช้าก้าวเท้าฉับๆไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ทั้งสี่คนสามารถเอาชีวิตรอดจากทหารสมิงระดับสูงอย่างอาจินได้ ผู้ที่คอยเฝ้ามองพวกเขาอยู่ก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก เกือบไปแล้วเชียว ถือว่าพวกนั้นดวงดีมาก น้อยคนนักที่จะเอาตัวรอดจากสมิงฝีมือฉกาจอย่างอาจิน แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเรื่องอันตรายจะหมดลงเพียงเท่านี้ เพราะเมื่อเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคืนนี้เข้าไปถึงหูของราชาสมิง ท่านจะส่งทหารฝีมือดีเข้ามาบดขยี้ทุกคนไม่ให้เหลือซาก เจ้าของดวงตาคู่นั้นถอนหายใจออกมา ถึงแม้จะยังไม่รู้ว่าจะทำให้พวกนั้นมีชีวิตรอดกลับไปได้อย่างไร แต่อย่างน้อยคืนนี้ พวกเราก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ถือว่าตัวเขาสอบผ่านในการช่วยเหลือทุกคนอยู่ แต่ในตอนนั้นเองเขายังโล่งใจได้ไม่นานนัก จู่ๆสายตาก็ได้ไปจับความเคลื่อนไหวของผู้คนอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังเคลื่อนไหวเข้ามาจากทางฝั่งซ้ายของป่า เขาหันขวับไปที่นั่น มีคนอีกกลุ่มจริงๆด้วย แต่นั่นเป็นกลุ่มที่ตัวเขาไม่รู้จัก ไม่ใช่สมิง ไม่ใช่พวกชาวบ้าน ดูเหมือนจะเป็นมนุษย์อีกกลุ่มที่เข้ามาในป่าแห่งนี้ ทว่าพวกนั้นให้ความรู้สึกแตกต่างจากกลุ่มของสี่คนนั้นโดยสิ้นเชิง พวกเขามีกำลังหลายสิบชีวิต มีอาวุธครบมือ อีกทั้งยังนำทางโดยชายสูงวัยคนหนึ่ง ดูจากสีหน้าของชายคนนั้น ไม่ได้เกรงกลัวต่อสิ่งที่อยู่ในป่าแห่งนี้ เดินผิวปากไม่ต่างจากเดินอยู่ในสวนหลังบ้าน เขาสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งและความน่ากลัวของผู้คนกลุ่มนั้น พวกมันเป็นใครกัน และเข้ามาในป่าแห่งนี้เพื่ออะไรกันแน่ หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อน ชัยชนไกรเลิศไตรรงค์เปียก ก็ได้เดินทางเข้ามายังสถานที่ปลอดภัยที่ระบุไว้ในกระดาษปริศนาแผ่นนั้น สถานที่ดังกล่าวเป็นอุโมงค์แห่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในโพรงของต้นไม้ขนาดใหญ่ ตอนแรกที่ทั้งสี่คนเข้าไปข้างในโพรงไม้แห่งนั้น ก็ยังมีความรู้สึกหวาดระแวง ไม่มีใครกล้านอน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ทุกคนก็เริ่มรับรู้ว่าโพรงไม้แห่งนี้ให้ความรู้สึกบางอย่างที่แตกต่างจากป่าภายนอก มันรู้สึกอบอุ่น บรรยากาศไม่อับชื้น ไม่มีเสียงประหลาดเข้ามารบกวนจิตใจ ให้ความรู้สึกปลอดภัยมากกว่าสถานที่ภายนอก แล้วในที่สุด ทุกคนก็หลับตาลงด้วยความง่วงกับร่างกายที่ได้รับความเสียหายมาอย่างหนัก เวลาล่วงผ่านไปหลายชั่วโมง แสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามาในโพรงไม้ ส่งผลให้ชัยชนลืมตาตื่นขึ้นมา ตอนนั้นเขาสะดุ้งเพราะคิดว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเป็นความฝัน แต่เมื่อความเจ็บปวดจากบาดแผลฟกช้ำค่อยๆผุดขึ้นมา นายพรานก็แน่ใจว่าเรื่องที่ตัวเองได้ต่อสู้กับเสือสมิงเป็นเรื่องจริง เขายังไม่ปลุกคนอื่น เพราะอยากให้ทุกคนได้รับการพักผ่อน ลุกยืนขึ้นมาแล้ว เดินออกมาจากโพรงไม้ อันที่จริงนายพรานก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกันว่า ตัวเองจะมีชีวิตรอดจากเหตุการณ์เมื่อคืนได้ ศัตรูที่ได้พบช่างอันตราย ชีวิตของเขาเหมือนกับถูกแขวนอยู่บนเส้นด้าย ขณะนี้น่าจะเป็นเวลาราวๆแปดโมงเช้า ชัยชนกางกระดาษปริศนาแผ่นนั้นออก ดูเหมือนว่าผู้เขียนจะระบุเส้นทางที่เฮลิคอปเตอร์ตกเอาไว้ด้วย ดูเหมือนว่ากระดาษแผ่นนี้จะค่อนข้างเชื่อถือได้ แม้นายพรานจะไม่รู้ว่าใครเป็นผู้เขียนกระดาษแผ่นนี้ และเขามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ หลังจากนั้นชัยชนก็ไปปลุกทุกคนให้ลืมตาตื่นเพื่อจะออกเดินทางไปยังจุดที่เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นตก ดูเหมือนว่าเช้านี้ทุกคนจะรู้สึกสดใสกว่าเมื่อวานก่อน เป็นผลมาจากการพักผ่อนอย่างเต็มที่ แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น ทั้งสี่ก็ได้รับความเจ็บปวดจากการต่อสู้ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ระหว่างเดินทางไปตามป่าชัยชนเอ่ยขึ้นมาว่า ดูจากระยะทางของแผนที่ในกระดาษแผ่นนี้ เราน่าจะถึงเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นประมาณช่วงบ่าย แต่เราจะเชื่อกระดาษแผ่นนั้นได้เหรอ ไกรเลิศตั้งคำถาม ในมือของเขาถือกระดาษที่ได้มาจากหัวหน้าชาวบ้าน ยังไงก็น่าเชื่อกว่าแผนที่จากไอ้ชาวบ้านพวกนั้นก็แล้วกัน อย่าลืมว่ากระดาษนี่ช่วยชีวิตพวกเราไว้ตั้งสองรอบ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ไม่มีเหตุผลที่นายทหารจะเถียงต่อ ขยำกระดาษของพวกชาวบ้านโยนทิ้งไปข้างป่า ว่าแต่เขาเป็นใครกัน และจะช่วยเราไว้เพื่ออะไร ไม่รู้สิ หรือว่าเขาจะเป็นเทพารักษ์ที่สถิตอยู่ในป่านี้ ชัยชนหัวเราะออกมา ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ ฉันจะเอาเงินส่วนหนึ่งจากสมบัติมาทำบุญถวายให้ท่าน เออ ฉันลืมเรื่องสมบัติไปเลย เปียกเอ่ยขึ้นมา เหตุผลที่เข้ามาในป่านี้ก็เพื่อสมบัตินี่ว่า แบบนี้เราก็ใกล้จะสมหวังละสิลูกพี่ ใช่ สมบัติอยู่ข้างหน้านี่เอง เรากำลังจะรวยกันแล้วเว้ย ว่าแล้วทั้งคู่ก็หัวเราะรวนออกมา แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ต้องหยุดชะงัก เพราะไกรเลิศกับไตรรงค์ไม่ได้ตลกกับเรื่องนี้ นายพรานทั้งสองเกือบลืมไปแล้วว่า อีกฝ่ายเข้ามาตามหาน้องชายที่อยู่ในป่าแห่งนี้ ซึ่งมีโอกาสสูงที่เขาจะไม่มีชีวิตรอด โทษทีนะ ชัยชนหันไปบอก ยังไงเรื่องสำคัญที่สุดก็คงเป็นชีวิตน้องชายคุณนี่นะ ไกรเลิศแสดงสีหน้าเรียบเฉย เอาเถอะ ผมไม่ว่าอะไรหรอก ก่อนเข้ามาเราก็ตกลงกันแล้ว ขอแค่คุณช่วยพาผมสองคนไปถึงเฮลิคอปเตอร์ หลังจากนั้นก็เอาส่วนแบ่งของคุณกลับไป ชัยชนกับเปียกไม่ได้ว่าอะไรต่อ หันกลับไปมองทางข้างหน้า แม้เรื่องน้องชายของนายทหารจะฟังดูน่าเห็นใจ แต่เขาก็อดดีใจกับเรื่องสมบัติที่มีมูลค่าเกือบร้อยล้านไม่ได้ และเวลาก็ล่วงผ่านไปจนเข้าสู่ช่วงเวลาบ่าย ดูเหมือนว่าทุกคนเข้าใกล้จุดที่เฮลิคอปเตอร์ตกเต็มที พวกเขาพบว่าบริเวณนี้เป็นป่าที่ค่อนข้างโปร่ง ผิดกับเส้นทางที่เดินมาจากป่าค่อนข้างทึบ ซึ่งมันก็ดูสมเหตุสมผลเพราะคนขับเฮลิคอปเตอร์ต้องนำฮอลงจอดในจุดที่เป็นที่โล่ง ดูเหมือนว่าแผนที่แผ่นนี้จะไม่ได้หลอกพวกเขาจริงๆทว่าในระหว่างที่กำลังเดินไปข้างหน้า จู่ๆชายชนที่เดินนำอยู่หน้าสุด ก็ได้รับรู้ถึงอะไรบางอย่าง เขาหยุดเท้าหันมองกลับไปด้านหลังพร้อมกับปืนไรเฟิลในมือ อะไร อีกสามคนหยุดชะงักยกอาวุธในมือของตัวเองขึ้นมา มีอะไรเหรอ ไม่ได้ยินหรือไง ชัยชนว่ากวาดสายตามองไปรอบๆป่า เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลังมา หา ไตรรงค์อ้าปากค้าง พวกสมิงตามพวกเรามาถึงที่นี่เหรอ ไม่รู้สิ ชัยชนพยายามหาแต่ก็ไม่พบร่องรอยเจ้าของเสียงฝีเท้า หากเมื่อสักครู่เขาไม่ได้หูฝาดไป ก็แสดงว่าไอ้สิ่งที่ตามมาซ่อนตัวเก่ง ฉันว่าไม่น่าจะเป็นพวกสมิงหรอก ไอ้พวกนั้นมันไม่มีอะไรต้องกลัวพวกเรานี่ น่าจะเป็นอย่างอื่นมากกว่า อย่างอื่น นั่นสร้างความประหลาดใจแก่ไกรเลิศเป็นอย่างมาก ไอ้อย่างอื่นที่ว่า มันคืออะไรเหรอ ฉันก็ไม่รู้ เมื่อนายพรานมองหาสิ่งนั้นไม่พบเขาก็หันกลับไปด้านหลังเพื่อจะออกเดินทางต่อ ทั้งสี่คนเดินต่อไปอีกราวๆหนึ่งกิโล แล้วในที่สุดก็ได้เห็นเค้าลางของสิ่งที่ทุกคนกำลังตามหา ห่างออกไปข้างหน้าราวๆห้าร้อยเมตรมีวัตถุชิ้นหนึ่งตั้งอยู่บนลานโล่งแห่งนั้น มันเป็นวัตถุขนาดใหญ่สีดำที่สร้างขึ้นมาจากโลหะ ใช่แล้วล่ะสิ่งนั้นคงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกเสียจากเฮลิคอปเตอร์ลำนั้น ทุกคนไม่รอช้าวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เมื่อพวกเขาทั้งสี่คนได้เข้าไปดูที่เฮลิคอปเตอร์ใกล้ๆ ก็พบว่ามันอยู่ในสภาพที่ไม่น่าดูสักเท่าไหร่ กระจกส่วนหน้าแตกกระจาย เหมือนได้ชนเข้าอย่างแรงกับบางอย่าง ทั้งลำเสียหายใบพัดหัก หางเสือก็งอลงมาจนไม่น่าจะใช้งานได้ เมื่อเป็นแบบนี้ก็ยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้ไกรเลิศขึ้นไปอีกระดับ เขาไม่รอช้าวิ่งไปที่หอลำนั้นแล้วปีนเข้าไปด้านใน เจออะไรหรือเปล่า ไตรรงค์ที่วิ่งตามหลังมาร้องถาม ไกรเลิศไม่ได้ร้องตอบสายตากวาดมองสภาพในห้องเครื่อง ปรากฏว่าสภาพข้างในก็เสียหายไม่น้อยเช่นกัน กระจกหน้าแตก มีเศษหล่นออกมาอยู่เต็มพื้น แต่มองไปยังที่นั่งผู้โดยสาร นายฐานก็พบว่า มันมีเพียงความว่างเปล่า เขาถอนหายใจออกมา นึกว่าจะได้เห็นน้องชายเป็นศพเสียแล้ว แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นเมื่อเขาหันมองไปบริเวณด้านหน้าของห้องเครื่อง ไกรเลิศก็ต้องพบกับภาพอันน่าตกใจ ปรากฏว่าที่เบาะคนขับ มีร่างไร้วิญญาณนั่งอยู่นิ่ง ไกรเลิศรีบเดินเข้าไปดู พบว่าคนขับถูกบางอย่างแทงเข้ามาที่กลางอก บาดแผลนั้นใหญ่มากน่าจะเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว เขาพยายามมองหาสาเหตุ แล้วเมื่อเงยหน้ามองขึ้น ก็พบเหนือซากเฮลิคอปเตอร์ มีกิ่งไม้ขนาดใหญ่ยื่นออกมา เขาพอจะสันนิษฐานได้ว่า เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ พุ่งเข้าไปชนกับกิ่งไม้ จนมันทะลุเข้าไปเสียบร่างคนขับ จากนั้นฮอก็ร่วงลงมากระทบกับพื้นดิน ไกรเลิศกลืนน้ำลายเหนียวคอ ถึงแม้จะรู้สึกไม่ดีที่มีผู้เสียชีวิต แต่ก็แอบโล่งใจที่ไม่พบศพของน้องชายอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ หากน้องชายของไกรเลิศไม่ได้อยู่ที่นี่ แล้วในตอนนี้เขาหายไปอยู่ที่ไหนล่ะ ทว่าในตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงโวยวายจากนายพรานที่กำลังมองหาบางอย่างอยู่ด้านหลัง ในวัดสมบัติไม่เห็นมีอะไรเลย ไกรเลิศหันกลับไปที่นั่นพบว่านายพรานกำลังไล่ค้นทุกซอกทุกมุมของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ ว่าไง เจออะไรหรือเปล่า ไม่เห็นมีเลย ชัยชนเงยหน้าขึ้นมา ไหนล่ะสมบัติมูลค่าเกือบร้อยล้านที่คุณบอก ผมหาจนทั่วแล้วไม่เห็นมีสักบาท เออ ไกรเลิศก็ไม่รู้จะตอบเช่นไรเหมือนกัน เรื่องนั้น ผมจะไปรู้เหรอ อย่าว่าแต่สมบัติของคุณเลย น้องชายผมก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ อะไรนะน้องชายคุณไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ ไกรเลิศส่งสายตาไปยังที่นั่งคนขับ ไม่มีเลย ในนี้ มีเขาอยู่ศพเดียว เมื่อรู้เช่นนั้นชัยชนก็ขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจ เขาเชื่อว่านายทหารไม่ได้โกหกเรื่องสมบัติก่อนหน้านี้น่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ ชัยชนกระโดดลงมาจากซากเฮลิคอปเตอร์ แล้วไล่เดินกวาดสายตามองบางอย่างที่อยู่บนพื้น เปียกเห็นเช่นนั้นก็เดินเข้ามาถาม เป็นไงบ้างพี่ เจอสมบัติหรือเปล่า ถ้าเจอข้าจะมาเดินทำหน้าแบบนี้อยู่หรือวะ เขาว่าขณะเดินก้มหาบางอย่าง ให้ตาย ไหนเขาบอกว่าสมบัติทั้งหมดอยู่บนฮอลำนั้นไง ว่าแต่ พี่กำลังหาอะไรอยู่เนี่ย ชัยชนไม่ได้ตอบคำถามนั้นเขายังเดินหาต่อไปเรื่อยๆ จนในที่สุด ก็ได้พบสิ่งหนึ่งที่อยู่บนพื้น นี่ไง นายพรานร้องออกมา อีกสามคนที่เหลือเดินเข้ามาดู ไกรเลิศถามว่า เจออะไรหรือครับ ดูนั่นสิ ชัยชนชี้นิ้วลงไปที่พื้น ดินบริเวณนั้นมีรอยขีดเป็นทางยาว เหมือนก่อนหน้านี้มีการลากวัตถุบางอย่างที่บริเวณนั้น น่าจะเป็นรอยของสมบัติที่ถูกลากออกไป หา เปียกอ้าปากค้างสสมบัติของเรา ถูกลากออกไปแล้วเหรอ ก็เออสิวะ เขาเงยหน้าขึ้นมาอย่างหัวเสีย ให้ตายเถอะ เรามาช้าเกินไป ใครก็ไม่รู้มันชิงเอาสมบัติตัดหน้าพวกเราไปแล้ว เมื่อได้รู้เช่นนั้นทั้งสี่คนก็ยืนนิ่งอยู่ชั่วขณะ การที่มีคนนอกเข้ามาแย่งสมบัติไปแบบนี้ อยู่นอกเหนือแผนการที่วางไว้ แบบนี้ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป เพราะแทบไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคนกลุ่มนั้นเลย ว่าแต่ ไกรเลิศเอ่ยขึ้นมา แล้วน้องชายของผม หายตัวไปไหนล่ะ ผมจะไปรู้เหรอ ชัยชนหันไปโวยด้วยความหัวเสีย ให้ผมเดาหรือเปล่าล่ะน้องชายคุณอาจจะรอดจากการที่ฮอตก อาจจะสมบัติออกมาจากเครื่อง แล้วเดินหนีไปแล้วก็ได้ ว่าไงนะ คุณกำลังจะบอกว่า น้องชายของผมมีชีวิตรอด แล้วกำลังกลับออกไปจากที่นี่พร้อมกับสมบัติเหรอ มันก็น่าเป็นไปได้ใช่ไหมล่ะ ว่าแล้วชัยชนก็ถอนหายใจออกมา ไกรเลิศไม่อยากพูดอะไรมากเพราะรู้ว่าอีกฝ่ายกำลังหัวเสียที่ไม่ได้สมบัติอย่างที่หวังเอาไว้ ทว่าในระหว่างนั้นเองกลับมีเสียงฝีเท้าดังออกมาจากชายป่า ทั้งสี่คนพร้อมใจกันหันไปที่นั่นแล้วก็ได้พบว่า มีร่างหนึ่งกำลังก้าวเท้าออกมา ใครวะ ทุกคนชักปืนเล็งปากกระบอกไปยังร่างนั้น อีกฝ่ายยกสองมือขึ้นเป็นการบอกว่าไม่ได้คิดสู้ ทว่าเมื่อร่างนั้นก้าวเท้าออกมาจนพอจะเห็นใบหน้าได้ชัดๆไกรเลิศกับไตรรงค์ก็ต้องอ้าปากค้าง เมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร ใบหน้านั้น คือไกรสอนน้องชายของนายทหาร เฮ้ยไอ้สอน ไกรเลิศกับไตรรงค์พร้อมใจกันร้องออกมาดังลั่น ชัยชนกับเปียกที่ได้ยินเช่นนั้นก็อ้าปากค้างด้วยความตกใจ คุณว่ายังไงนักเขาคือน้องชายของคุณเหรอ ใช่ นั่นน้องชายของผมเอง ว่าแล้วไกรเลิศก็หันไปที่ร่างนั้นด้วยความดีใจ ลดปืนในมือลงแล้ววิ่งตรงเข้าไปหา ทว่าในตอนนั้นเอง นายพรานชัยชนกลับรับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ดูไม่ชอบมาพากล แบบนี้มันไม่ปกตินายฐานกำลังประมาทเกินไป อย่านะอย่าเพิ่งเข้าไปหาเขา นายพรานร้องดังลั่นแต่ดูเหมือนว่านายฐานจะไม่สน วิ่งตรงเข้าไปหาร่างน้องชายที่กำลังเดินออกมาจากพุ่มไม้ สีหน้านั้นแสดงออกถึงความตื้นตันใจ คิดว่าจะไม่ได้พบหน้าของน้องชายเสียแล้ว แต่นายพรานไม่คิดเช่นนั้นประสบการณ์ในป่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา สอนให้คนอย่างเขาไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ชายชนล้วงเอาไฟแช็กซิปโป้ออกมาจากกระเป๋า จุดเปลวเพลิงขึ้นมาแล้วโยนไปยังร่างของชายที่กำลังออกมาจากพุ่มไม้ แล้วในตอนนั้นเองก็ได้มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น ปรากฏว่าเมื่อเปลวเพลิงเข้าไปใกล้ ชายคนนั้นรีบเบี่ยงตัวหลบก่อนจะปล่อยเสียงคำรามออกมาด้วยความตกใจ เฮ้ย ไกรเลิศที่กำลังวิ่งไปข้างหน้าถึงกับชะงัก เสียงเมื่อสักครู่ไม่ได้มาจากมนุษย์แน่ มันเป็นเสียงคำรามของสัตว์ป่า ดูเหมือนว่าในขณะนี้ทุกคนจะรู้แล้วว่า นั่นไม่ใช่ไกรสอนน้องชายของไกรเลิศ แต่เป็นเสือสมิงที่จำแลงกายมา เมื่อเป็นเช่นนั้นชัยชนก็ไม่รอช้า ยกไรเฟิลเล็งไปยังร่างอีกฝ่าย ปัง กระสุนพุ่งแหวกอากาศผ่านร่างของนายทหารเข้าไปเจาะร่างของเสือสมิง แม้กระสุนจะเจาะผิวหนังของมันไม่เข้า แต่แรงกระแทกอันมหาศาลก็ส่งร่างนั้นเข้าไปกระแทกพื้นดังตับ สมิงลงไปนอนร้องโอดโอย ใบหน้าที่เคยเป็นน้องชายของไกรเลิศ ค่อยๆเปลี่ยนกลับไปเป็นชายแปลกหน้าผิวแทน ที่มีร่างผอมกระรอง เขาเป็นสมิงที่มีนามว่ายะลอ หลังจากรู้สึกปวดกับแผลที่ถูกยิงอยู่สักพัก เขาก็เงยหน้าขึ้น แล้วก็ได้พบว่ามีปืนสี่กระบอกกำลังจ่อเข้ามาที่ใบหน้า อย่าอย่า ยะลอร้องออกมาดังลั่น สีหน้านั้นแสดงออกถึงความตกใจ ชัยชนกล่าวออกไปว่า ไอ้สมิงกระจอก มึงมีอะไรจะสั่งเสียก่อนตายหรือเปล่า อย่านะ เขาร้องด้วยสีหน้าหวาดกลัว อย่า อย่าทำร้ายข้าเลย ข้าไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจหรือวะ ไกรเลิศร้องออกมาด้วยความโกรธ เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกไม่พอใจขนาดนี้ มึงหลอกพวกกูด้วยการแปลงร่างเป็นน้องชายของกูเนี่ยนะ ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจจะหลอกเจ้า แต่ข้าไม่รู้ว่าจะเข้าหาพวกเจ้าอย่างไร โดยที่ไม่ถูกพวกเจ้ายิงเสียก่อน เอ็งหมายความว่ายังไงวะ ชัยชนถาม ปากไรเฟิลยังจ่อหน้าอีกฝ่าย ย่าลอว่าเสียงสั่น ข้าแค่ต้องการความช่วยเหลือจากพวกเจ้า ความช่วยเหลืออะไร โกหกนะสิไม่ว่า พวกสมิงอย่างเอ็ง มันก็หาเรื่องตอแหลไปวันๆ ว่าแล้วก็จ่อปากไรเฟิลไปที่หน้าผาก เตรียมพร้อมจะลั่นไกอีกนัด หยุดก่อน ยะลอตะโกนออกมา ข้าไม่มีเจตนากับพวกเจ้าจริงๆ ไม่งั้นเมื่อคืนก่อน ข้าจะช่วยเหลือพวกเจ้าไว้เหรอ ฮะ นั่นสร้างความตกตะลึงแก่ทั้งสี่คนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะนายพรานชัยชน เขากำลังอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง หมายความว่ายังไง ที่เองบอกว่าช่วยพวกข้านะ ยะลอเงยหน้าขึ้นไปสบตา เจ้าคงไม่รู้สินะ กระดาษที่เจ้าได้รับเมื่อคืนก่อน ข้าเป็นคนเขียนส่งไปให้เจ้าเอง เมื่อได้รู้เช่นนั้นทั้งสี่คนก็หันมองหน้ากันไปมา ปืนของทุกคนสั่นกระตุก เพราะลังเลจากสิ่งที่ได้ฟังจากปากของเสือสมิงตนนั้น ชัยชนลดไรเฟิลในมือลง แล้วล้วงเอากระดาษแผ่นนั้นขึ้นมา มันคือกระดาษที่เตือนให้ทุกคนหนี อีกทั้งยังเขียนเส้นทางปลอดภัยในการเดินเท้าเข้ามาที่นี่อีกด้วย ชัยชนร้องออกมาอย่างไม่เชื่อ เอ็งเป็นคนเขียนกระดาษแผ่นนี้เหรอ ก็ใช่นะสิ ข้าเป็นคนเขียนไว้เอง แล้วก็ไปหย่อนให้เองผ่านหน้าต่างบานนั้นไง เมื่อได้ฟังเช่นนั้นนายพรานก็ยิ่งตกตะลึง อีกฝ่ายพูดถูก กระดาษแผ่นนั้นถูกสอดผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง ไม่น่าเชื่อ สมิงอย่างเองเนี่ยนะ จะมาช่วยชีวิตมนุษย์อย่างพวกข้า ก็เออสิวะ ถ้าเองยังไม่เชื่อ ใจข้าเขียนให้ดูอีกรอบไหม จะได้เอาไปพิสูจน์ลายมือ เมื่อได้ฟังคำพูดเช่นนั้น ทุกคนก็ไม่มีอะไรจะถามต่อ พร้อมใจกันลดปืนในมือลง เพราะอีกฝ่ายถือเป็นผู้มีพระคุณเป็นอย่างมาก เออย่าลอถอนหายใจออกมา มือข้างนั้นยังกุมอยู่บนแผลที่เกิดจากลูกกระสุน แม้มันจะยิงไม่เข้า แต่แรงกระแทกก็ทำให้เกิดแผลช้ำ ทำเอาปวดไปทั้งร่าง ชัยชนถามออกไปว่า แล้วเอ็งเป็นใครกัน มาช่วยข้าแบบนี้ ไม่ใช่พวกเดียวกับพวกสมิงเหรอ ข้าไม่ใช่สมิงหรอก ยะลอตอบ แต่เป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งสมิงต่างหาก ฮะ ทุกคนพร้อมใจกันร้องออกมา สีหน้าแสดงออกถึงความไม่เข้าใจ ครึ่งคนครึ่งสมิง มันหมายความว่าอย่างไงกัน แบบนี้นี่เอง ดูเหมือนชัยชนจะรู้คำตอบอยู่คนเดียว เข้าใจละ ก็สงสัยแต่แรกแล้วว่าทำไมสมิงอย่างเองถึงเจ็บแผลแบบนั้น เองน่าจะเกิดจากที่มนุษย์ธรรมดาที่ไปได้กับสมิงสินะ ถึงได้กลายมาเป็นลูกครึ่งย่าลอพยักหน้า ใช่แล้วล่ะ พ่อของข้าเป็นเสือสมิง ส่วนแม่ของข้าเป็นมนุษย์ ถึงข้าจะมีพลังแปลงร่างของสมิง แต่ร่างกายข้าก็อ่อนแอกว่าคนพวกนั้น พวกมันก็เลยไม่ยอมรับ แต่จะให้ไปอยู่กับมนุษย์ ข้าก็น่ากลัวจนไม่มีใครกล้ายุ่ง สุดท้ายก็กลายเป็นคนพเนจรในป่าแห่งนี้ เพราะไม่มีใครเข้าเอา ทุกคนพยักหน้าเบาๆ สีหน้าเหล่านั้นแสดงออกถึงความเห็นใจ แต่และในตอนนั้นไกรเลิศก็นึกคำถามบางอย่างออกมาได้ จริงด้วยสิ แล้วทำไมคุณถึงได้กลายร่างเป็นน้องชายของผมล่ะ เคยเจอเขาเหรอ ยะลอเงยหน้าขึ้นมาพยักหน้าให้อีกฝ่าย ใช่ ข้าเคยเจอน้องชายเจ้า แค่เห็นหน้าก็รู้แล้ว เจ้าคงจะเป็นพี่ชายของเขาสินะ จริงเหรอ ไกรเลิศเผยรอยยิ้ม ในที่สุดก็ได้พบผู้ที่รู้เบาะแสของน้องชาย แล้วน้องชายของผมเป็นยังไงบ้าง คุณไปเจอเขาที่ไหน ตอนนี้เขาสบายดีหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมคำถามของเจ้ามันเยอะจัง ข้าตอบไม่ทัน ไกรเลิศรวบรวมสติแล้วถามออกไปใหม่อีกรอบ งั้นตอบผมหน่อย คุณรู้จักน้องชายของผมได้ยังไง อ๋อ อยากรู้เหรอได้สิ เดี๋ยวข้าจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ย้อนกลับไปในวันที่เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้น ในตอนนั้นยะลอกำลังเดินอยู่ในป่า เพื่อตามหาสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาทำเป็นอาหาร แต่ในระหว่างนั้นเองจู่ๆก็ได้มีเสียงใบพัดดังลงมาจากบนท้องฟ้า และเมื่อยะลอเงยหน้าขึ้นไปก็ได้พบว่า มีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งกำลังพุ่งทะยานลงมาที่ป่าแห่งนี้ นั่นสร้างความตกใจแก่ยะลอเป็นอย่างมาก ดูเหมือนว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นจะสูญเสียการควบคุม ระดับของมันลดต่ำลงมาเรื่อยๆ จนใกล้กับยอดไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่า แล้วไม่นานเรื่องเลวร้ายก็เกิดขึ้น เฮลิคอปเตอร์ลำนั้นพุ่งเข้าไปชนกับต้นไม้เข้าอย่างแรง จนมีกิ่งไม้ทะลุกระจกหน้าของเครื่องเข้าไปบริเวณที่นั่งคนขับ ดูเหมือนว่าเขาไม่น่าจะมีชีวิตรอด เฮลิคอปเตอร์คาอยู่กับกิ่งไม้ได้สักพัก ก็ค่อยๆเอียงลงมาตามแรงโน้มถ่วง และในตอนนั้นเองยะลอก็เห็นว่า มีสองร่างกระโดดพรวดออกมาจากเฮลิคอปเตอร์ และเมื่อทั้งสองกระโดดลงมาจากฮอแล้ว เฮลิคอปเตอร์ก็ร่วงลงมากระแทกพื้น ส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วป่า ยะลอรีบวิ่งเข้าไปซุ่มดูบริเวณที่ฮอลำนั้นตก พบว่ามีเปลวเพลิงลุกไหม้ ชายสองคนที่กระโดดออกมาก่อนหน้านั้นกำลังแสดงอาการตกใจ ทั้งสองคนทำหน้าเหมือนหมดอาลัยตายอยาก ในตอนนั้นยะลอได้เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่เงียบๆ